หนูมาจากไหนอะลูก อุ้ยใช่แท้ๆเลยอะหมา อุ้ยหมาใครอะ แล้วทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะ หนูมาจากไหนลูก อุ้ยหมาใครอะ แล้วทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะ หนูมาจากไหนลูก ตายห่าแล้วมาอยู่อะไรกลางนาวะเนี่ย หลงหรือว่าใครเอามาทิ้งเนี่ย ฮะ มานี่มา หาแม่ช่วยนะ แม่ช่วยนะ อ่ะหนูมาจากไหน มาหาแม่เร็ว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  ไปไปด้วยกันเร็วๆ อยู่อย่างนี้ตายแน่ๆเลย ไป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  มามา ไม่กลัวไม่กลัวนะคะ ตัวผู้ด้วย หาจ๊ะเอ มานี่เร็ว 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 มาจากไหนล่ะ ฮะ หนูมาจากไหน โอ้ย หิวมากเลยอ่ะ เฮ้ย เขาไม่ตามหามาเหรอวะ เฮ้ย เจ้าของไม่ตามหาเหรอเนี่ย แล้วเห็บเต็มเลยเนี่ย ดูดิ เอา เรามานั่งอะไรอยู่กลางนาเนี่ย หนูมายังไงเนี่ย หนูอยู่กลางนากี่วันแล้ว ฮะ เดี๋ยวไปอาบน้ำตัดขนกันเนาะ เดี๋ยวประกาศหาบ้านให้เนาะ พ่อแม่หนูก็คงตามหาอยู่อะ โอ้
ไม่ใช่แค่นี้มันแค่นี้ยังโอ้โหเมื่อกี้ ที่โกนขนออกมาคือแบบ
มากกว่านี้ใช่ไหมเป็นดงเลยใช่ไหม
เยอะทุกคือเลือดเต็มตัว
โอ้โห
เนี่ยนี่มีเลือดเลือดอยู่เลย
ร้านหมอก็ปิดเลยด้วยเนี่ย สวัสดีกันสวัสดี โอ้เป็นอะไรอะ เคี้ยวไปแล้วเคี้ยวยาเก่งจังเลยอะ โอ้เคี้ยวยาเก่งจังเลยเนี่ย เก่งนะเก่งนะ